เอาสวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ SMM มวยไทยรายวันทุกท่านครับ แม่ เหมือนทุกอาทิตย์ เช่นเคยครับ ร้องสารคามเตรียมไปเช็คฟิต นักมวยที่จะขึ้นชกในแต่ละสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้นัดเฮียตีทีเด็ด 99 ไว้ที่ย่านสะพานควาย ค่ายมวย ทีเด็ด 99 ET ทีเด็ด 99 จะขึ้น ชกป้องกันเข็มขัดแชมป์รุ่น 130 ปอนด์กับฉลามพรัญชัยนะครับคู่เอกนำรายการอาทิตย์นี้นะครับแม่วันนี้น้องสารคามก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางจาก SMM พัทนะครับผมเตรียมไปค่ายมวยนะฮะตอนนี้ทีมงานทุกคนพร้อมแล้วนะครับที่จะไปเช็คฟิต ET มาฝากแฟนๆนะครับว่ามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางละแม่อีกสักอึกหนึ่งนะฮะ เต็มเหนียวไปเลยครับไป เอาละครับมาเจอตัวเป็นๆเลยนะครับผม ET ทีเด็ด 99 กับเฮียตีทีเด็ด 99 สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมแม่เฮียตีนี่มังกรสะพานควายเลยนะครับเอ้าสัมภาษณ์ ET ก่อนโอ้โหท่านผู้ชมครับ โอ้โหเดี๋ยวขั้นแรกนี่ดูเนื้อตัวน้องนิดนึงครับ โอ้โห ET โอ้โหเอาหินไปยัดใส่ป่ะฮะเนี่ย
<laughs> ไม่ครับ
แข็งปังเลยท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่ฮะกล้ามเป็นมัดๆอีทีโทษยืนขึ้นดูหลังนิดนึงไหนนะหันหลังนี่อ่ะหันหลังนิดนึงหันหลังนี่โอ้โห นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหอะไรจะเปรี้ยขนาดนั้นโอ้เอา ความเปรี้ยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมค่ายมวยทีเด็ด 99 นะครับผมเอาพูดถึงการฟิตซ้อมนิดนึง อีที ไฟล่าสุดเนี่ยเป็นไงบ้าง
ต่อยฝรั่งครับ
ต่อยฝรั่ง
ครับต่อย3 ยกครับ
แสดงว่าคนไทยไม่มีต่อยละ
โอ้ลูกพี่ให้เคลื่อนไหวก่อนครับ
ออกเคลื่อนไหวร่างกายก่อนนะเป็นไงบ้างกับใคร
ครับ ไม่
จำได้ไหมจำชื่อได้ไหม
ไม่รู้ครับรู้
ไม่รู้เป็นไงผลการชกเป็นไงบ้าง
แพ้ครับแพ้ต่อย
เอ้าชกกี่ยก
3 ยกครับ
3 ยกตอนนั้นแพ้ฝรั่งแต่ว่าเขาตัวใหญ่กว่าเรา
ครับ ครับก็ชั่งน้ำหนักวันหนึ่งต่อยวันหนึ่งครับ
โอ้
อะไรไป
ช่างปุ๊บต่อยปั๊บเลย
ไม่ชั่งเขาชั่งวันเสาร์ต่อยวันอาทิตย์อย่างนี้ครับ
อ๋อก็เลยโอ้โหอย่างนี้ต้องเจอของใหญ่แน่นอน
มัน ใหญ่ครับ
ไฟนี้เจอของหนักเจอฉลามพลันชัย การฟิตซ้อมเป็นไงบ้างน้อง
ก็ ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ครับซ้อมนานครับนานพอสมควรครับ
ใช้ได้นะ ซ้อมประมาณกี่เดือนกี่อาทิตย์
เกือบเดือนได้ครับ
เกือบเดือนนะซ้อมอะไรบ้างครับบอกได้ไหม
ก็
ตอนเช้ามีอะไรบ้าง
ก็เน้นกำลังครับ
กำลังวิ่งเช้านี่วิ่งประมาณกี่กิโลครับ
ก็เรา 10 โลได้ครับประมาณนั้น
10 กิโลเอ้า ตอนเย็น
ตอนเย็นประมาณ6 โลครับ
ซ้อมประมาณกี่โมงฮะ ช่วงบ่ายๆของช่วง7 สี
ช่วงนี้ลูกพี่ให้ซ้อมบ่ายสอง บ่ายสองครึ่งครับ
บ่ายสองครึ่งนี่คือ
แล้วค่อยวิ่งครับ
อ๋อก็แสดงว่า ซ้อมเนี่ยก็พร้อมๆกับเวลาชกเลยนะครับผมเน้นๆอะไรเป็นพิเศษไหมนอกจากวิ่งเอากำลังมีอะไรพิเศษไหม
ก็ ปั้มครับเน้นปั้มครับเพราะ
มีใครเป็นครูสอนครูปั๊มบ้าง
ก็น้ำมูลเล็กเพชรมณีพวกราชศักดิ์
โอ้
ก็ใหญ่ตัวใหญ่ครับ
มีแต่ยอดมวยทั้งนั้นเลยนะครับผมลำน้ำมูลเล็กอย่างนี้ครับ เพชรมณีอย่างนี้นะครับผมยอดมวยทั้งนั้นเลยชกพิกัดเท่าไหร่ครับเนี่ย
129.5 ครับ
129.5 น้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้ครับ
พอได้อยู่
พอได้ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับน้ำหนัก
ไปปล่อยเลยก็64 65 65 โลได้ครับ
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะพี่กังวลเรื่องอะไรครับ
ครับ ก็ มันป้องกันแชมป์มัน
โอ้เนี่ยป้องกันแชมป์รุ่น
จะ 130 ครับ
130 ปอนด์
130 ปอนด์ครับ
เคยป้องกันแชมป์มาก่อนไหม
ก็ ครั้งเดียวครับชนะคมประตักครับ
ชนะคอมพิวเตอร์ก็ป้องกันแชมป์เลยเหรอ
ครับเอ้ย ชนะพี่เทพบุตรนะครับแล้วก็มา
ได้แชมป์จากเพียบทนะ
ครับ
แล้วก็มาป้องกันแชมป์กับ
คมประตักครับ
คอมพิวเตอร์แล้วก็มาไฟนี้
กับฉลามครับ
กับฉลามจากไฟนั้นมาจากไฟที่ได้แชมป์มาถึงไฟนี้ประมาณกี่เดือน
ก็ ตอนได้แชมป์นะครับ วนมาหนึ่งรอบพอดีครับได้ป้องกันแชมป์แล้วก็
หนึ่งรอบ
มาป้องกัน ไฟกับคมประตักเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วครับแล้วก็กลับมาอีกได้ป้องกันอีก
โอ้ก็แสดงว่า
เร็วๆมากครับ
โควิดเนี่ย โควิดกลับมา
ครับโควิดก็ได้ต่อยตลอดครับผมได้ต่อยทุกพี่ขึ้นรายการต่อยตลอดครับ
แล้วไอ้ที่กังวลเนี่ยเพราะว่ายังไงทำไมเรากังวลเพราะในเมื่อการป้องกันแชมป์เนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตาม หรือว่า
ก็กว่าจะได้มานะครับแชมป์มันก็
โอ้เอา ก็การฟิตซ้อมเนี่ยไม่น่าเป็นปัญหาอะไรเป็นเส้นเดียวอยู่แล้วนะเข็มขัดเส้นนี้ใครอย่าแตะ
ครับ ครับ ก็ ชนะผมก็เหนื่อยก็ต้องเหนื่อยบ้างนะครับ
เอาละครับผม
ต้องมีเหนื่อยครับ
ฝากพี่น้องที่ติดตามหน่อยครับฝากแฟนคลับเราแฟนคลับของที่เด็ก99หน่อยบอก
ก็ ฝากพี่น้อง แฟนคลับนะครับที่ตามเชียร์ผมนะครับ อีที ทีเด็ด 99 แล้วก็ค่ายมวย ทีเด็ด 99 นะครับก็ วันที่ 11 นี้นะครับวันอาทิตย์นี้ป้องกันแชมป์ก็ฝากเป็นกำลังใจ เชียร์ผมด้วยนะครับก็ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
อ่ะเฮียตีครับ การชกของ ET ไฟนี้มีอะไรที่เฮียตีหนักใจไหม
ไม่หนักใจเลยครับ เพราะว่าผมมองว่าฉลามเป็นมวยที่ต่อยไม่ยากครับ ก็ผมดูว่าไม่มีลูกอะไรที่จะหยุดอีทีได้ ครับผม เข่านี่เสร็จเราอยู่แล้วครับ ครับ คือลูกบ้าเราเยอะกว่าครับ ลูกบ้าเราเยอะกว่า เพราะคนเราเนี่ยมันอยู่ที่ลูกบ้าครับ ลูกบ้ามันเยอะกว่า เพราะมวยเข่ามันอย่างว่าลูกบ้าอย่างเงี้ยเยอะกว่า แล้วปัจจุบันเนี้ยอีทีหลักเหลี่ยมก็ดีขึ้นเยอะ ครับผมการมาอยู่ที่นี่แล้วการพัฒนาต่างๆ มันดีขึ้นเยอะครับ เอาไม่ผมไม่มีอะไรก็อย่างที่บอกว่า คือเราทำมวยผมเต็มร้อยอยู่แล้วครับ แล้วผม ยึดหลักความถูกต้องเป็นหลัก แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่า อาทิตย์เนี้ยผมอาจจะดูอยู่ที่บ้านไม่ได้เข้าเวที
เฮียตีไม่ได้ไปถอดมงคล ในเวทีช่อง 7นะฮะ
ครับผมอาทิตย์นี้คงไม่ได้เข้าไป ก็คือตั้งแต่ช่อง 7 สีเนี่ยตั้งแต่โควิดมาเนี่ยผมไปดู 2-3 ครั้ง แล้วผมดูแล้วว่า มันเล่นไม่ได้พอเล่นไม่ได้ผมก็ไม่เคยเล่นเลย ครับก็เราก็ คือเราทำให้ลูกน้องเรามีรายได้เท่านั้นเอง แต่ว่าถามว่าจะให้เราเข้าไปดู ถามว่าไปดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรา ไปแสดงอะไรไม่ดีอ่ะเราก็เลยว่าหลีกเลี่ยงดีกว่า
มีอะไรฝากบอกแฟนมวยทางบ้านที่เป็น FC ของเฮียตี FC ของค่ายมวยทีเด็ด 99ไหมครับบอกได้เลยครับ
ก็ค่ายมวยทีเด็ด 99ถึงบอกว่างวดนี้อีทีเต็มร้อยนะครับ แล้วก็ ทุกคนที่ออกไปชกนี่เต็มร้อยทุกคนครับ เราสู้เต็มร้อยครับ
เอาล่ะครับผมครับคำยืนยันจากเฮียตีทีเด็ด 99ครับมังกรสะพานควายนะครับผมฝากถึง อีที ทีเด็ด 99ครับก่อนออกจากค่ายเนี่ยเต็มร้อยแน่นอนติดตามชมติดตามเชียร์แล้วกันครับนักมวยจากจังหวัด101 อีที ทีเด็ด 99เขาจะป้องกันแชมป์เป็นครั้งที่2ได้หรือไม่วันนี้รอสารคามขอขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการขอบคุณมากครับ โชคดีนะ